ภาพนี้ทำนางเอกคนดังงานเข้า เหตุมีบางอย่างไม่ดีโผล่มาเต็มๆ โพสต์ในอินสตาแกรมของนางเอกสาวคิมแซรนที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก บุหรี่ไฟฟ้าที่เธอโพสต์ในโซเชียลมีเดีย ดาราสาวโพสต์อินสตาแกรมเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เกิดประเด็นเมาแล้วขับ และเธอลบโพสต์ไปอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าเธอมือลั่นลงผิด ซึ่งในภาพของเธอมีบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ด้วยก่อนหน้านี้ของสื่อเกาหลี บุหรี่ไฟฟ้าอยู่บนสมุดวาดรูปของเธอ ดังที่เห็นในภาพด้านล่างและกำลังเกิดประเด็นถกเถียงในหมู่ชาวเน็ต